สอนแก้รูบิกนะครับ นี่ เซตแบบนี้เลยนะ เอาหน้าที่มีสีส้มสองอันนี้นะ ปัดสองแถวขึ้นไปทางซ้ายสองรอบ เออ ตรงนี้ขึ้นหนึ่ง หน้าทัวร์สอง ทวนอีกรอบ ทวนทุกด้านเลยนะ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ให้เราเอาอันนี้ขึ้น ปัดลงไป เอาอันนี้กลับมาเหมือนเดิมก่อน โอเค ต่อไปทำแบบนี้ เห็นไหมมันจะมีสีแดงสองอันนี้อยู่ ให้เราหมุนแบบนี้นะ นี่ แล้วเราก็ปัดตรงนี้ขึ้น หน้าทวน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้เราเอาตรงกลางลงมานะ สองครั้ง มันจะมีสีส้มสองอันนี้อยู่ ให้เราเอา ให้เราเอาไอ้นี่ นิ้ว นิ้วกลางปัด ปัด เอาสองแถวนี้ขึ้นนะ แล้วต่อต่อไปก็ทำแบบนี้เลยนะ เอาสองแถวนี้ขึ้น เดี๋ยวขึ้น นี่แบบนี้นะ แล้วก็หน้าทัวร์สอง เป็นแบบนี้แล้วก็เอาอันนี้ลง เนี่ยจะได้แบบนี้ ให้เราพลิกให้เป็นแบบนี้นะ ทัวร์หนึ่งด้วย แล้ว แล้วเราก็จะหมุนตรงกรณีคือ ถ้าเกิดมีสีส้มเหรียญนะ คือ คือทำตามผมนะ แต่ แต่ถ้าเกิดไม่มีนะ ก็ ก็จะหมุนแบบไหนก็ได้นะ ให้ ให้มัน ให้มันเป็นสามอันนี้แล้ว ด้านนี้เป็นแบบนี้นะ โอเค มา ถ้าเกิดคนที่เป็นแบบนี้ นี่ ขวาขึ้น นี่ เออ จะเป็นแบบนี้ สองนะ สองรอบ แล้วก็ตรงหน้าทวน แล้วก็กวาดลง แบบนี้นะ <coughs> นี่ขึ้นแบบนี้ เฮ้ หลังจากนั้นเราก็ ทำแบบนี้สองรอบ อ่าฮะขั้นตอนต่อไปถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วอะ เนี่ยตรงนี้แดงสองอันเนี้ยส้มสองอันเนี้ยน้ำเงินสองใช่ไหม แล้วก็ทวนให้ให้มันเป็นแบบนี้นะ ให้สีส้มอยู่ตรงกลางข้างบน หลังจากนั้นก็กวาดขึ้นสอง โอเค โอ้ยอะหลังจากนั้นก็ทวนนะ สองรอบ เอิ่มสองแถวนี้ขึ้นนะ เนี่ยมันจะมีสีเขียวสองอันนี้ ที่เหลือก็หมุนตามที่ผมสอนทั้งหมด สิบรอบ แล้วจะแก้ได้ โอเคได้เวลาเริ่มเริ่มเริ่มเล่นเกมดีกว่า อันนี้คือ <sighs> อะไรวะให้จำได้ คือเกม Tom and Jerry เซิร์ฟ เซิร์ฟอะไรให้ทาย ให้ทายเซิร์ฟอะไร เฮ้ย เนี่ยคือเซิร์ฟจีน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะสอนโหลดนะ แต่ครับแต่แต่ แต่บางอย่างจะคล้าย คล้าย คล้าย คล้ายแบบของประเทศไทยอีกอย่าง คำมันจะเป็นไทย มาสอนโหลดกัน <coughs> ผมเกือบลืมบอกนะ ผมไม่สบาย ฮะ เดี๋ยว ก่อนอื่นผมจะบอกชื่อช่องด้วยนะว่า ชื่อช่องผมชื่อว่า Good Day Channel โอเค ถึงเวลาสอนแล้ว เข้า YouTube แล้วก็ พิมพ์ว่าแท็บดาวน์โหลดนะ แท็บแท็บแท็บดาวน์โหลด โอเคนะ พิมพ์คำว่าแท็บแท็บดาวน์โหลด เออ จริงๆพิมพ์แค่แท็บแท็บก็พอแหละ เราต้องมีแอปแท็บแท็บ แท็บแท็บอันที่
ยอง สวัสดีค่ะ
นี่ กดลิงก์นี้นะเพื่อโหลด แอป แท็บแท็บนะครับ เดี๋ยว แท็บแท็บนะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวจะมีด้านแถบๆอยู่ ก็คือดาวน์โหลดแล้วให้ให้พิมพ์ว่า Tom Tom and Jerry Pro เซิร์ฟจีนภาษา ไทยนะ แล้วก็ดาวน์โหลดไม่ต้องสมัครนะ ข้อดีของเวอร์ชันนี้ก็คือไม่ต้องสมัครนะ แต่ข้อเสียคือคือนี่นะ ข้อเสียคือเกมแบบจะ lag นิดนึงนะ แล้วข้อเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็คือ ก็คือ คือ คือ เออบอกข้อดีก่อนดีกว่า ข้อดีที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ข้อดีที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ คิดออก แล้วนะ ข้อดีก็คือ ทุกอย่างในเกมนะ มันมันจะถูกขึ้นแค่ ตั้งร้อยตั้ง ตั้งพันบาทอะ โอเค คือไม่ต้องสมัคร ไม่ไม่ต้องสมัครแต่ข้อเสียคือ มันต้องไอเนี่ย ข้อเสียคือมันต้อง มันต้องใส่รหัสกับ กับอีเมล ไม่ต้องสมัครก็จริงนะ แต่มันต้องใส่รหัสกับอีเมล แต่บางคนอาจบางคนอาจจะไม่ต้องสมัคร ผมก็ไม่ต้องสมัครนะ ผมไม่ต้องสมัครเหมือนกัน เพราะว่ามันจะได้มันจะ ไม่ต้องสมัครคือ คือ ถ้าเกิดไม่ไม่อยากสมัครก็ต้องใช้เครื่อง Android นะ โอเค เนี่ย มันจะแหลกๆอะ กิจกรรม โอเค เออซื้อเพชรสะสมหกสิบเมตรวาย อาจจะสะสม ผมไม่มีเพชร โอเค อย่างน้อยอันนี้ก็ใจดีนะ อย่าเซิร์ฟจีแท้เลยนะครับ แต่คำเป็นภาษาไทยเฉยๆ บางเครื่องก็จะต้องสมัครทักทักที่เป็น Android ได้ซ้ำนะ มันสามารถทำอะไรได้บ้างโอเคไม่มี เซิร์ฟจริงของแท้นะครับ เฮ้ย ต้องให้พ่อครับ ตอนนี้ดาววีสาม โอ้ยต้องใช้สามสิบห้า มีอยู่สิบอันเอง แต่ผมอยากได้อันเนี้ย ผมอยากได้มากเลยอ่ะ ผมอยากได้มากเลยอ่ะ เนี่ย ผมอยากได้มากอ่ะ เนี่ยเห็นไหม มันต้องมันต้องดวงดีถึงจะได้ ขนนกก็ไม่มีเลย ยังก็ไม่ได้ซื้อว่า ถ้าเกิดใครมีขนนกสิบล้านนะ โอ้โอ้โห สายเติมยิ่งกว่าสายเติมแล้ว ว่า เอ่อ มอด โอเค โอ้ เกี่ยวกาดบ้าง คิดก่อน โอเคเข้าใจแล้ว ทุกคนรู้ไหมผมจะวาดอะไร ใครไม่รู้อโมกุส เจอเจอรี่นักสืบสกินระดับดี โอเค เอ๊ะ โอ้โห ช่างมัน ทำไมป่าไปเร็วจัง ก็ถือว่าได้สอนไปแล้วนะจะไม่สอนซ้ำแล้ว โอเค ได้เวลาเริ่มเกมแล้วเอ๊ะผมฝึกเป็นผมฝึกแมวยัง โอ้ยยังไม่ได้ฝึกเลย ขอขอเวลาฝึกแป๊บนะ เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับ เฮ้ โอเค เสร็จแล้ว เออขอบคุณครับเจ้าได้ร่างงู โอเค เอา เอาเงินมาบ้า ตุด แต่ผมชอบการฝึกอันนี้เพราะว่า เล่นหมดแล้วก็จะได้สิ่งนี้ เงินห้าพันบาท กับตัวละครฟรีอะไร วายทำไมทำไมเลือกที่ไทยคิดไม่ได้อะ โทรศัพท์เป็นไฟ โอเคได้ละ โอเค เจ้า ท็อป มิกกี้ โอเค เสร็จแล้ว เมื่อไหร่จะเรียกได้เนี่ย เทนฮัสหนึ่งเก้าหนึ่งโอเค โอ้คนจีนแน่เลยก็เดินเดินเดินด้วย ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูที่ใครจะได้ขึ้นเวทีแล้วว่า Quest Quest Heck Quest Heck อาร์ ยี่สิบเอ็ด กับ มิกกี้ ห้าหนึ่งสี่ กูได้ไหลบ้า ไอ้บ้า ไปเด็ดกูกับ เด็ดไอ้บ้าเอ้ยได้ขึ้นเวที คลิปที่คำหยาบอาจจะเยอะหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
แต่ผมจะไม่ได้ตั้งชื่อ ชื่อคลิป
A robot mouse is on site.
เพราะบางคลิปผมก็ไม่ได้ตั้งชื่อ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
Come chase, come chase me if you dare.
เห็น เห็นไหมที่ผมบอกข้อเสียไปว่า ว่าเกมจะแหลกอะ เนี่ยมันก็แหลกอะ ไอ้ที่ผมเล่น ใช้ ใช้ controller เหมือนเดิม
Come chase me if you dare.
นะ เนี่ย ลองแบบ มาดิ โอ้ยไม่โดน แกนะแก ไอ้เกือบ เกมมันแหลกจริง โอเคเทปห้าบายบาย
A mouse is on site.
โอ้ย แหลก เห็นไหมล่ะ พลังพิเศษ ถ้าเกิดฉันจับเจ้าเทพา ได้ แกฉันก็จะ ที่เหลือก็ง่ายแล้วแหละ อันนี้ emulator นะ emulator ใช้ control โทรศัพท์ก็จะสามารถใช้ control ได้นะ ใช้ controller เล่นจริงนะเดี๋ยวพูดเล่น emulator แบบ โทรศัพท์ แบบ controller ก็ได้ แต่ว่าข้อเสียคือมัน lag มากไวชั่วไกลแก ฉันไม่ให้แกดันชิด จะทัฟฟี่ ถ้าทัฟฟี่แกต้องตายชาติละ ชาติหน้าแกไม่ได้ดันชีสแน่ โอเคไม่มี ใครไปช่วยนักสืบ
A mouse has been eliminated.
ก็ช่วยไม่ได้นะ
They pushed through a wedge of cheese.
ตายซะ โอเค เนี่ยแหลกบอก กูยกโทษเลยว่า กูยกโทษกับเกมนี้เลยเกมที่แหลกที่สุด เท่าที่กูเคยเล่น ก็อย่างที่บอกนะว่าคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะนิดนึงนะคะก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อคอนเทนต์ ไว้ โดนแกล้งกูชัดๆแม่งหลอกกู ต้องไปช่วยดีว่า อีกเสือกเอ้ย มันนี่ มันจะไม่ใช่วันที่เราจะมาอยู่ที่นี่ต่อไป ว่า อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุดเกมแรกอีก โอเค
A mouse has been eliminated.
ถ้ามึงตายมึงแพ้ ได้ เทพเทวดาดาหีเอ้ย เป็นไงไหล เป็นไงล่ะกูเก่งไหมเก่งไหม มึงโดน damage ไปหลายบ้า กูจะเป่าฟอก แบกไปโดนอีก มึงมานี่เลยบ้า เออ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าผมไม่ธรรมดา เฮ้ย ยายฉันต้องหัวร้อน ยายฉันต้องแพ้เพราะฉันชนะแล้ว กูบอกเลยว่า เฮ้ย ทำไมคู่นี้มันดูเดือดจัง โอเคคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้ว ผมจะสัญญาว่า กูจะเป็นหนี้กับมึง